สวัสดีครับพี่น้องครับบรรยากาศสดๆครับอยู่บ้านยางเครือครับ จังหวัดอำนาจเจริญครับ มื้อนี้มาอยู่คอกงัวน้องหยังครับ
น้องน็อตค่ะ
น้องน็อตเด้อพี่น้องครับน้องน็อต น้องน็อตมีมาเปิดราคาแม่สาว2โตวแล้วก็
ค่ะสวัสดี
สาวน้อยอีก1โตวครับเป็น3ชุดนำกันครับ มาเบิ่งชุดแรกกันก่อนครับเอาสีแดงๆกันก่อนครับพี่น้องครับนี่เอาสีแดงๆกันก่อนครับ ตัวนี้สูงร้อยเท่าใดครับ
สูง 135ค่ะ
สูง135แม่สาวสดๆเนาะ บ่ทันได้ผสมเนาะครับเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ
เปิดไว้เท่าใดครับ
16,500 ค่ะ
16,500ยศโอ้ยสมาเก่งแท้ล่ะ คือเก่ง <laughs> 16,500 โดดหัวก็ได้ตัวนี้ เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งทีละโตกันก่อนครับ นี่ 16,500 เด้อตื่นเสียงบ่าวตึงครับมาใหม่ครับประเดิมคอกใหม่ครับ สีแดงสดๆครับ 16,500 สาวใหญ่ใกล้สิได้ผสมเลยเด้ครับนี่ครับขึ้นแล้วบ่ครับ
ยังบ่ทันขึ้นจ้ะ
บ่ทันขึ้นเนาะครับคาดว่าอีกบ่โดนครับพี่น้องครับ บ่มีเขาเด้ครับหัวหลุนครับพี่น้องครับ สูง135ราคาเท่าใดก็ครับ
16,500 บาทค่ะ
16,500ต่อรองได้บ่น้องน็อต
ต่อรองได้จ้ะ
ต่อรองได้เนาะส่งฟรีจักโลครับ
150 โลค่ะ
150โลครับพี่น้องครับนี่ สนใจโทรหาน้องได้ครับ บ้านยางเครืออำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ เล็บดีอยู่เด้ครับเล็บงามครับแข้งขางามนมกะซี่เต่าอยู่ นี่แม่สาวสดๆเลยใครมางัวลักษณะนี้ครับ โทรหาน้องได้เด้อนี่ เบิ่งครับ เล็บงามดี 16,500ครับ บ่มีเขาครับหูดีอยู่ดอกครับหูดีเชื่องดีอยู่ ตื่นเบาตึงจังน้อยนี่บ่เคยมาจักเทื่อนี่นั่นนั่นนั่นหูอยู่เด้ครับ นี่ ใส่เข้าให้ใหม่นี่แดงจึงครึ่งเลย วันจับดีหนังหนาดี 16,500เล็บงามอยู่เด้อครับ แข้งขาประกันให้น้องๆเนาะ
ค่ะ
15มื้อครับเงื่อนไขคล้ายๆพ่อว่านนะเงื่อนไขเดียวกันครับ อยู่ใกล้พ่อว่านอยู่ดอกห่างกัน4-5 โลนึง ไว้ใจได้การส่งการรับประกัน สนใจโทรมาโลด มาเบิ่งตัวที่สองครับวันนี้ครับ ตัวที่สองครับแม่สาวคือกันครับงัวเท่าโบดครับตัวนี้ครับงัวเท่าโบด น้องสูงเท่าใดครับนี่
สูง 132 ค่ะ
สูง132เด้อครับโอ้หนาดีขนาด หนาดีขนาดตัวนี้ครับ ราคาน้อง
16,500 บาทค่ะ คือกันเลยจ้ะ
16,500 บาทราคาเดียวกันบ่นี่ แม่นบ่
แม่นจ้ะ
ราคาเดียวกันครับพี่น้องครับเลือกเอามักตัวใดครับหรือยกชุดเลยก็ได้ครับ ยกชุดเลยสามารถลดให้ได้อีกครับนี่ครับ ส่งฟรี150โลครับ ใครมักงัวสีเท่าโบดนี่ครับ โอ้เล็บงามครับเล็บงาม หนาดีนะครับตัวจริงหนาดี หนาดีขนาดเลย ส่งฟรี150โล ราคาเดียวกันครับสองตัวนี้ครับราคาเดียวกัน หูดีเบิดทั้งสองตัวเลยนี่ เบิ่งครับ จมูกสีดำอยู่บ่ฉีกบ่แหวงครับเบิ่งครับ หูดีถือกันดีครับงัวสองตัวนี้ถือกันดี สูงเท่าไหร่ครับตัวนี้
สูง 132 ค่ะ
สูง132นะครับ เบิ่งครับบั้นท้ายครับ เพศดำดีครับโบทบเครื่องครับตัวนี้สุดยอดสุดยอด ราคาเดียวกัน 16,500 นี่ สามารถยกชุดเลยก็ได้ครับจมูกสีดำดีครับบ่ฉีกบ่แหวงครับ แข้งขาถูกถอนรับประกันให้อยู่แล้วครับ มีปัญหาก็โทรหาน้องเด้อ ใครสนใจโทรหาน้องได้รายละเอียด สอบถามอีกที่หนึ่งครับ บ้านยางเครือครับอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ บรรยากาศช่วงสวยๆจังหน่อยครับน้องเพิ่นกำลังแต่งตัวไปเอาบุญบั้งไฟเนาะน้องเนาะ
แม่นจ้ะ
เอาบุญบั้งไฟครับช่วงนี้มีแทบทุกบ้านเอาโลด นี่บ่มีเขาครับบ่มีเขา นี่ การส่งการรับประกันครับรับประกันได้ครับเงื่อนไขครับ นี่ บ้านบ่ไกลจากบ่าวตึงหรอกครับประมาณ 3-4 โลใกล้ๆกันนี่ละ โอ้งามมาทั้งสองตัวครับยกชุดเลยเด้อพี่น้องสนใจยกชุดเลยราคาเดียวกัน 16,500 ไปน้ำกันสามารถลดได้อีกเนาะน้องเนาะ
ได้จ้ะ
ไปน้องไปเบิ่งตัวที่3กันเลยครับ
ค่ะ
เอามาเบิ่งตัวที่3ครับพี่น้องครับตัวที่3แม่สาวครับแม่สาวคือกันเด้อ ยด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 ยีลายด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  นี่ครับแม่สาวตัวที่3ครับ ตัวนี้สูงเท่าใดครับ
สูง 130 ค่ะ
สูง130ราคาครับ
15,000 บาทค่ะ
15,000เด้อพี่น้องครับแม่สาวนั่นหนาคือกันครับเป็นรุ่นน้องชุ่มนั้นอยู่ดอก 15,000ครับสูง130ครับหนาดีครับลำยาวดีเมาหนังอีกต่างหากเบิ่งนะครับ เมาหนังของแท้ได้นั่นหยุดอีลาหยุด อยากไปหาหมูครับพี่น้องครับ อันนี้ผูกไว้ซื่อ บ่มักให้ผูกวันใดอยากไปหาหมู15,000ครับตัวนี้หนาดีครับ หนาดีลำโตยาวอัดลาดเลย แข้งขาเล็บเล็บดีหมดเดี๋ยวสีของเสียกนะเดี๋ยวปลดให้เพิ่นก่อนครับ มาเบิงสาวตัว15,000ครับแก่เสือกออกให้แล้วเพิ่นมักปล่อยอิสระครับงัวตัวนี้ครับบ่มักให้ผูกปานใดครับ สูง130เนาะน้องเนาะ
แม่นจ้ะ
สูง 130หนาดี จักบ่เป็นลูกพ่อใด
เป็นลูกสมนำบ้านจ้ะ
โอ้สมน้ำบานพอพันธุ์ใหญ่ๆนี่ล่ะพี่น้องหนาดีขนาด15,000เท่านั้นเป็นตาไปบองไว้อยู่เด้ครับนี่ครับ เป็นตาไปบองไว้อยู่เด้นี่ โตจริงทั้งยาวทั้งใหญ่ทั้งหนาครับคุณนะ ใส่เมาหนังให้อย่างดี สนใจโทรหาน้องเลยบ้านยางเครืออำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ เบอร์โทรแน่น้อง
065-750-6343 ค่ะ
เอาอีกรอบเบิ้ง
065-750-6343 จ้ะ
น้องหยังครับ
น้องน็อตค่ะ
น้องนอดเด้อพี่น้องครับสาวงามแห่งเมือง อำนาจเจริญ <laughs> สิไปเล่นบั้งไฟครับเพิ่นว่าครับสิไปเล่นบั้งไฟ นี่ครับมื้อนี้มีมาฝาก3ชุดนำกันครับเป็นแม่สาวครับ โอ้กินยาดีครับกินยาดีขนาด นี่ครับ15,000เด้อครับตัวนี้ครับ15,000น่าสนใจครับตัวนี้ ไปหางัวบองครับ แนะนำโทรมาเลย เพิ่นมีรถส่งครับส่งฟรี150โลเพิ่นนะครับ150โล มักตัวใดครับมักตัวใดครับ สองตัวนี้ตัวละ16,500ครับ นี่สองตัวถือกันดีครับพี่น้องครับ แนะนำยกชุดเลยนี่ครับ นี่ถือกันดีสองตัวนี่16,500มีแต่ตัวนั่นหนา ยกชุดเลยก็ได้ครับนี่ครับ โทรมาหาน้องเลย สองตัวยกชุด สามารถลดให้ได้อีกส่งฟรีอีกต่างหาก ไกลๆโทรมาเลยครับไปหมดส่งหมด นี่ ไปหาง้อรุ่นไปบวงไว้ครับ สำหรับคลิปนี้ครับบ่าวตึ๋งปทุมราชครับกับน้องน็อตครับ เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้ว ก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ อีกหนึ่งครับช่วงท้ายมีหมาให้เบิ่งนะครับพี่น้องครับมีหมาอยู่ ตัวหนึ่งครับเป็นหมาเพศผู้ ราคา 25,000 ครับยังไปเบิ่งท้ายคลิปครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
นอกจากนี้ครับมาเบิงพอพันธุ์ครับอันนี้เป็นม้าครับม้าเพศผู้นะครับม้าเพศผู้ครับ เพิ่นเปิดไว้25,000ครับพี่น้องครับ25,000ครับ พอพันธุ์เด้นี่ขี่ได้ครับ ขี่ได้สมได้เด้อนี่เพศผู้ครับไผมักเลี้ยงม้าครับสีแดง สีแดงจึงครึ่งเลยพุ่นน่ะ นิสัยเชื่องดีอยู่25,000ครับ ปิดท้ายครับนี่ สนใจโทรมาเลย โทรมาเลยหางเป็นผัวเลย ตรงนี้หางครับอุ้ย หางเป็นพัว งามครับ ม้าตัวนี้งาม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  สุดยอด สุดยอด ม้าไทยครับ 25,000